ต่อไปนะคะ ชุดการทำงานโมดูลเสริมนะคะ โมดูลเสริมห้องสมุดอาจจะไม่อาจจะมีหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความพร้อมหรือว่าความต้องการของบรรณารักษ์ความต้องการของโปรแกรมเมอร์ด้วยนะว่าอยากจะให้มีหรือว่าไม่มีนะคะ ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะคะ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์หลาย ๆ อย่างประกอบกันนะคะ มีส่วนช่วยในการเกิดโมดูลเสริมขึ้นมานะคะ เช่นโมดูลในการแปลงข้อมูลในรูปแบบของ อาร์ ดี เอ นะคะอาจจะข้อมูลของเราอยู่ในอยู่ในรูปแบบของ MARC นะอยากจะเปลี่ยนข้อมูลเป็น อาร์ ดี เอ ก็มีโมดูลเสริมชุดโปรแกรมการทำงานขึ้นมา มีการพัฒนาเพิ่มนะคะ แล้วก็การจัดการบัตรสมาชิกและการชำระเงินหรือว่าการ payment นะคะ จ่ายเงินต่างๆ ก็จะช่วยในการยืมคืนนะคะ งานยืมคืนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถัดไปก็จะเป็นบริการส่งทรัพยากรหรือว่า Delivery นะคะ Document Delivery ก็จะเป็นการส่งทรัพยากรให้กับผู้ใช้นะคะ บริการเชื่อมข้อมูลกับนักพัฒนาระบบนะคะ บริการเครื่องมือบริการบริหารจัดการสำหรับผู้ดูแลระบบหรือว่า Admin Tool นะคะ บริการแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนะคะ เราจะเห็นว่าหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะคะก็จะมีบนโทรศัพท์มือถือมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องสมุดก็เหมือนกันนะคะ ได้จัดทำแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยนะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปคือโปรแกรมควบคุมการจัดการทรัพยากรบนชั้นนะคะ เปรียบเสมือนชั้นหนังสือเสมือนนะคะ ก็จะเป็น shelf อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสมือนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการ inventory control นะคะ ควบคุมหนังสือในมีการตรวจสอบการควบคุมหนังสือในห้องสมุดนะว่าหนังสือเล่มไหนเนี่ยหายไปบ้างนะคะ หนังสือมีทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปจะเป็นบริการจัดการแถบหนังสือหรือว่า color label นะคะ จัดการแถบของสีหนังสือต่างๆนะคะ ให้อยู่ในประเภทนะคะที่เหมาะสม สุดท้ายก็จะเป็นบริการข้อมูลสำหรับผู้บริหารหรือว่า dashboard นะคะ dashboard ก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่ของสำหรับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นจำนวนทรัพยากรที่มีอยู่ในห้องสมุดทั้งหมดนะคะจำนวนผู้ใช้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวนการบริการยืมคืนของวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อมูลของ dashboard นะคะคล้ายๆกับข้อมูลของสรุปเกี่ยวกับโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆกันเลย เราจะเรียกแบบนั้นว่า dashboard นะคะอย่างเช่นมีผู้ติดเชื้อวันนี้กี่คนนะคะผู้เสียผู้เสียชีวิตกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดเชื้อสะสมทั้งหมดกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หายแล้วกี่คน อันนี้ก็คล้ายๆกันจะเป็นข้อมูล dashboard นะคะบทที่สามนะคะลักษณะการทำงานของระบบห้องสมุดอัตโนมัติก็จบลงไปแล้วนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะและถ้าเกิดนักศึกษามีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับลักษณะการทำงานของระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะสามารถสอบถามได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ บทถัดไปนะคะบทที่สี่เราจะเรียนเกี่ยวกับการเลือกระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะแล้วเจอกันค่ะ